สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับนี่เป็นคลิปของชาวราศีพฤษภประจำปี 2565 ถามว่าชาวราศีพฤษภที่รอคอยให้ดาวราหูเคลื่อนคล้อยออกจากเรือนราศีพฤษภเพื่อให้ชีวิตฉันนั้นเจริญรุ่งเรืองแล้วขาด หมดจากความวุ่นวายและสับสนนะครับก็ยินดีด้วยนะครับเพราะดาวนั้นจะยกในวันที่30มีนาคมนะครับ ในปี65ฉะนั้นถามบอกว่าเฮ้ยพอมันยกออกแล้วเนี่ยถามว่าชาวราศีพฤษภจะสบายใจได้แบบ 100% ไหมซอก็ต้องบอกว่าสบายใจได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะมันไปก่อกวนเรื่องอื่น มันไปก่อกวนเรื่องอื่นนะฮะฉะนั้นชาวราศีพฤษภนะครับก็คงต้องบอกว่าสิ่งที่ชาวราศีพฤษภจะคาดหวังได้แล้วก็มองเห็นถึงความสำเร็จนะครับในปีนี้นะครับในปี65เนี่ยก็คงต้องขอบอกว่าซอให้อยู่ใน 2-3 เรื่อง เรื่องแรกเลยก็คือ ในเรื่องของสุขภาพ ใครที่มีปัญหาในด้านสุขภาพอยู่ใครที่ผ่านพ้นวิกฤตปี64ที่ผ่านมาได้นะครับในด้านสุขภาพนะใครที่มีโรคประจำตัวหรืออะไรอยู่ก็ต้องบอกว่าเฮ้ย ในปี65เนี่ยมันมีองศาดาวที่บ่งบอกว่าสุขภาพของชาวราศีพฤษภจะมีโอกาสพบแพทย์ผู้มีความเชี่ยวชาญ ใครที่เข้าโรงพยาบาลรักษาตัวมาตั้งแต่ปี63 64นะครับพอปี65เอ้ยโรงพยาบาลก็ไม่ได้ย้ายนะฮะ อะไรก็ไม่ได้ย้ายแต่หมอดันย้ายมาเองก็มีนะฮะบางคนก็อาจจะเปลี่ยนโรงพยาบาลไปเลยก็บอกเอ้ยรักษาโรงพยาบาลนี้มันไม่เห็นจะกระเตื้องเลยนะฮะอาจจะพาคุณพ่อคุณแม่หรือ ตัวเราเองนะฮะที่เป็นชาวราศีพฤษภไปหาโรงพยาบาลอื่นหาหมอคนอื่นแล้วมันก็เป็นผลดีกับด้านสุขภาพของชาวราศีพฤษภนะครับในการตอบสนองแต่ถ้าใครเป็นคนชรานะคนชราก็คงไม่สามารถออกมากระโดดโลดเต้นได้เหมือนแต่เก่าแล้วนะฮะแต่หมายว่าไอ้การตอบสนองนี่ก็คือรักษาพยาบาลแล้วมันถูกที่ถูกเวลาให้ยาได้ถูกโดสอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของชื่อเสียง ความสำเร็จในเรื่องของชื่อเสียงฉะนั้นชาวราศีพฤษภคาดหวังได้ไหมกับชื่อเสียงที่จะเกิดขึ้นหรือความสำเร็จบางประการที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภคาดหวังได้ แต่อาจจะไม่ได้เยอะนะฮะอาจจะไม่ได้เยอะแต่ที่เยอะๆอีกเรื่องหนึ่งก็คืออะไรนะฮะการช่วยเหลือและผลักดัน การช่วยเหลือและผลักดันฉะนั้นชาวราศีพฤษภนะฮะใครที่รอคอยการช่วยเหลือและผลักดันสนับสนุนในทุกมิติ บอกได้เลยนะฮะปี65นั้นเป็นปีที่ดูน่าสนใจ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องต่างๆนะครับ ก็ ซอก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆครับกับเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์และก็ กดติดตามนะครับให้กับเพจของซ้อนะครับส่วน ใครที่ประสงค์อยากจะส่งดาวนะครับก็สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจของซ้อต่อไปได้นะครับแล้วเพื่อนๆทาง YouTube นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับให้กับซ้อเพื่อเป็นกำลังใจ ไปดูต่อนะครับในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับของชาวราศีพฤษภ ก็เป็นนิสัยของดาวมันเป็นนิสัยของดาวมันแก้ไม่ได้ฉะนั้นพอมันเป็นนิสัยของดาวเนี่ย การเงินการทองของชาวราศีพฤษภนะฮะยังไงก็เอาแน่เอานอนใดๆไม่ได้ฮะ มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ปีไหนปีไหนก็จะมีคำทำนายอย่างนี้ แต่ทีนี้ปีนี้ดาวที่มันมีการกระโดดแบบผิดปกติเนี่ยการกระโดดของดาวที่ผิดปกติมันจะไปอยู่ในช่วงของปลายปีนิดนึงนะครับก็น่าจะอยู่ในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกานะครับนะฮะฉะนั้นในการก้าวกระโดดหรือการกระโดดของดาวเนี่ยมันก็อาจจะมีผลเดือนเมษากับเดือนพฤษภาด้วยนะฮะ เดือนเมษากับเดือนพฤษภานะครับจริงๆมันมีกระโดดหลายครั้ง ดาวการเงินของชาวราศีพฤษภเนี่ยมันเป็นนิสัยของมันพอมันเป็นนิสัยของมันคุณไม่ต้องไปคาดหวังแล้ว ว่าดาวการเงินเนี่ยมันจะเดินแบบเสถียรมันเดินไม่เสถียรดาวดวงนี้นะครับพอมันเดินไม่เสถียรนะฮะชาวราศีพฤษภเนี่ยในเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยคาดหวังได้ไหม ซอบอกแล้วมันมีกลิ่นไอของการ support มันมีกลิ่นไอของลาภผลใดๆที่พึงมีพึงได้คำว่าลาภผลในที่นี้ซ้อไม่ได้กล่าวอ้างถึงการถูกหวยรวยเบอร์ นะฮะไม่ได้หมายถึงการถูกลอตเตอรี่มีโชคมีลาภนะแต่หมายถึงว่าลาภผลหรือสิ่งใดๆที่คุณจะได้ในปีนั้นๆจะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายนปี65เป็นต้นไปตลอดทั้งปี ตลอดทั้งปีแต่ต้องบอกงี้นิดนึงนะฮะเดือนที่ดูน่าสนใจที่จะได้ลาภผลนะครับอย่างมากมายมีอยู่เดือนพฤษภาคม โทษทีเมษายนพฤษภาคมมิถุนายนนะครับและกรกฎาคม นะ ฉะนั้นใน4เดือนนี้ใน4เดือนนี้นะฮะลาภผลใดๆที่พึงมีพึงได้ของชาวราศีพฤษภจะพึงมีพึงได้ฉะนั้นรีบกอบโกยฮะคุณจะทำอะไรก็ช่างจะขอกู้จะทำธุรกิจจะค้าจะขายจะ ขอเลื่อนตำแหน่งหรือจะทำเรื่องของการโปรโมทใดๆรีบเลยฮะรีบจริงๆนะฮะตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภามิถุนาและกรกฎาคม4เดือนฉะนั้นนะครับในเรื่องของเงินทองนะครับชาวราศีพฤษภจะไปคาดหวังได้ในช่วงนั้นและจะต่อยอดไปในเรื่องของการงานด้วยไหมมันไม่ได้กลับไม่ได้ต่อยอดกันเท่าไหร่กับในเรื่องของการงานเพราะดาวการงานของชาวราศีพฤษภนั้นกลับอยู่ในองศาที่ไม่ดีมากนักฉะนั้นการงานใดๆของชาวราศีพฤษภเนี่ยต้องบอกว่าอย่างนี้นิดนึงมันอาจจะดูขัดแย้งและดูย้อนแย้งกับในเรื่องของการเงินแต่มันก็ไม่ได้ย้อนแย้งกันซะทีเดียวเพราะว่าอะไรเพราะซ้อไม่ได้บอกว่าดาวการเงินของชาวราศีพฤษภดี นะครับมันก็ มีดีมีร้ายมีดีมีร้ายมี สลับฟันปลากันไปตลอดนะฮะทั้งปีทั้งชาตินะฮะฉะนั้นในเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภสิ่งที่ซ้อเป็นกังวลใจคืออะไรครับ คือการทำงานใดๆแล้วอยู่ๆเนี่ยมันตกงานแบบสายฟ้าฟาด นี่คือสิ่งที่ซอกลัวใครที่ทำงานอยู่ก็ควรทำงานให้รอบคอบเพราะว่าดาวการงานนั้นนะครับไม่ได้สัมพันธ์กับดาวศุภเคราะห์ ฉะนั้นเมื่อดาวการงานไม่ได้สัมพันธ์กับดาวศุภเคราะห์การงานของชาวราศีพฤษภนะฮะ เดือนที่น่ากลัวที่สุดน่าจะเป็นเดือนเมษายนครับ นะฮะจริงๆมันต่อยอดมาใช่เดือนเมษายน ฉะนั้นเดือนเมษายนในเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภนะฮะเป็นอะไรที่น่าเป็นกังวลใจมากพอสมควรฉะนั้น สิ่งนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ซออาจจะฝากว่าให้ชาวราศีพฤษภการทำงานใดๆนะครับควรจะต้องทำงานอยู่บนพื้นฐานของคำว่ารอบคอบแต่ก็อย่างที่บอกนะฮะมันไปขอความช่วยเหลือ ขอความเห็นใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ไหมได้นะฮะฉะนั้นถ้ามีอะไรนะฮะทำงานอะไรเนี่ยมันไม่โอเคก็ปรึกษาผู้ใหญ่ได้ ส่วนในเรื่องของความรักความใคร่ของชาวราศีพฤษภ ก็คงต้องบอกว่า หลายปีที่ผ่านมาโดนดาวมฤตยูเล่นงานนะครับรอบนี้ก็ยังโดนอยู่ ฉะนั้นชาวราศีพฤษภ ในเรื่องของความรัก และในเรื่องของการงานการเงินหรือแม้แต่ทุกมิติ หลังจาก เดือนวันที่30มีนาคม65นี้เป็นต้นไป ชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวังความไม่นิ่งและความไม่เสถียรของดวงดาว นะฮะฟังมาบางเรื่องก็ดีบางเรื่องก็ไม่ดีแต่สรุปโดยภาพรวมนะฮะความไม่ดีมากกว่าฉะนั้นในปี65ชาวราศีพฤษภในเรื่องของความรักนะครับหลายๆคนอาจจะหวานอมขมกลืน หลายๆคนอาจจะต้องถึงขั้นเลิกล้างกันไปเลยไหม หรือหลายๆคนอาจจะถึงขั้นสูญเสียคนรักไปหรือเปล่า นะฮะฉะนั้นชาวราศีพฤษภซอก็เป็นกำลังใจให้ในปี65ฉะนั้นการจะทำดำเนินชีวิตในมิติหนึ่งมิติใดของชาวราศีพฤษภ ควรอยู่บนพื้นฐานของคำว่ารอบคอบและมีสติอยู่ตลอดเวลามีอะไรไม่ สบายใจมีอะไรที่ขุ่นข้องหมองใจให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ในทุกๆเรื่องเช่นในเรื่องครอบครัวก็อาจจะปรึกษาพ่อแม่พี่น้องนะครับในเรื่องของการเงินก็อาจจะไปขอความช่วยเหลือหรือขอความอนุเคราะห์ใดๆได้ในเรื่องของการงานก็อาจจะไปปรึกษางานกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้นั่นคือทั้งหมดของปี65ของชาวราศีพฤษภขอให้โชคดี